นี่หรือแก้ว
คุณแผน
เก็บได้
อย่าตีแก้วเลยนะ แก้วไม่รู้เรื่องจริงๆจ้า แก้วไม่ได้ติดต่อกับคุณไพรัตนะ นะ ยิ้มหน่อยสิ
นั่งลงก่อน ฟังพี่นะ พี่มาวันนี้พี่มีเรื่องที่จะบอก
เรื่องอะไรล่ะจ๊ะ
เมื่อ10 กว่าปีก่อน พี่เคยไป วัดดอนเจดีย์ แล้วก็ ไปเก็บผู้หญิงได้คนหนึ่ง เด็กผู้หญิงคนนั้น มีสร้อยห้อยคอมาด้วย แล้วก็ยังปากอักษรย่อว่าปส.